ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณตาตีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1มิถุนายนพศ2566นี่ครับ คุณตาเพิ่นว่างวดนี่ฝันเห็นไก่ครับท่านผู้ชมเนาะไก่ย่างมาจิกมือว่าซั่นครับไก่บักผูใหญ่ครับท่านผู้ชมแม่นบ่ครับคุณตา
ครับครับ
ไก่ผูใหญ่เนาะครับ
ไก่ผู้ใหญ่
ที่สำคัญนี่คุณตามีเลขพิเศษมาฝาก FC เนาะครับงวดนี้เนาะ สิเป็นตัวใดเด็ดๆครับมารับชมรับฟังกับตาตีของเฮาครับก็นั่งถ่าอยู่นี่แหละครับ ครับสวัสดีครับคุณตาตีสวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะคุณตาตีสวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ ฝันว่าอัน พระเจ้าแผ่นดินของเฮาเนาะ
ครับ
สมเด็จพ่อของเฮามาเหยียบหัวเนาะครับเนาะ
ครับ
เหยียบหัวกับเก้าแล้วก็ก้มกราบกับเป็นเก้าอีกโอ้ยก็เป็นเก้าเก้าออกเลขล่างครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
งวดนี้คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วครับ ฝันว่าจังไดครับคุณตาเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ไก่มันย่างมาหาตัวหนึ่ง
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ตัวหนึ่งมันย่างมาหา
ไก่ตีหรือไก่อัน
ไก่ผู้ใหญ่นั่นล่ะมันย่างมาหา
โอ้บักผูใหญ่ ครับผม
พอดีก็หูเมื่อขึ้นมาก็แล้วมาจื่อคำฝันของเจ้าของได้ว่าไก่มันย่างมาหา
ผูใหญ่ ครับ
ก็เลยคิดว่าสิเป็นเลขเก้านั่นล่ะ
เก่ายังอยู่อีกบ่ครับนี่
เก้ายังอยู่
อืมคันฐานนี้เก่านี่บ่รอดเนาะครับคุณตา
ครับบ่รอด แต่เก้าอยู่เก้าต้องอยู่
ครับผม
มั่นใจคักว่าเก้าอยู่
ครับ มาไก่มาหาเป็นจังไดครับบัดนี้
ไก่มัน ย่างมาหา มายืนอยู่คราวหนึ่งมันก็หันหลังกลับ
ครับ
ไก่ย่างมาหาคุณตา
ไก่ย่างมาหา
ย่างมายืนอยู่ต่อหน้าคุณตา
มายืนต่อหน้า
อืม
ไก่จักตัวครับย่างมา
ไก่ตัวเดียว
ไก่ผูใหญ่
ไก่ผู้ใหญ่
อืม
ก็เลยคือว่าแปลเป็น9192นี่ล่ะ
เก้า
สองตัวนี่ล่ะ
โอ้ 91 92ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
อืมครับ ไก่ตัวนั้นก็ได้มาจิกขาจิกหยังบ่
มามันมาจิกเอามือ
จิกมือ
จิกมือ
ว่า
มันจิกมือคือมันสิอยากกินข้าวหรือหยังก็บ่รู้มันล่ะมันมาจิก จิกแล้วมันก็หันหลังกลับไปเลย
จิกมือ
บ่ได้
มือนี่สิแปลเป็นตัวเลขตัวใดครับคุณพ่อ
จังว่านี่แหละ
มือก็หา
มือห้าแล้วเนาะครับ FC เนาะ
มือหา
มือห้านิ้วเนาะ
ไก่
915ที่สั่นคุณพ่อ
จังว่าทำนองนั้นละ
ครับ915คันถ้าแม่นสองตัวนี่คือ91กับ
เข้าซอง
92บ่ครับ
คือจังซั่น
โอ้ ฝันมื้อใดครับนี่คุณพ่อ
ฝันวังสามมื้อน่ะ
สามมื้อที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
สามมื้อที่ผ่านมา
อืม ถือว่าคุณตาตีของเฮานี่ก็เป็นผู้ที่ ฝันแม่นอยู่แต่งวดว่าหั้นน่ะแปล บ่ถูกเนาะคุณพ่อเนาะแปลแบบว่าผิดพลาดจักหน่อย งวดก่อนเนี่ยฝันว่าอันสมเด็จพ่อของเฮามาเหยียบกระหม่อมเหยียบหัวเนี่ยเนาะครับเนาะ
สมเด็จพ่อรอเก้า
ครับผม มาเหยียบ หัวนี่รัชกาลที่เก้าของเฮาก็เก้าอยู่แล้วแล้วก็คุณพ่อตีนี่ก้มกราบเนาะ
ก้มเก่า
กราบก็เก้า ออกมานี่แปลถูกคักเนาะครับ FC เนาะโอ้ย <laughs> ออกเลขลางเก่าๆครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับคุณตาตีของเฮาอีกครับ เป็นตัวเลขตัวใดครับที่มักสุดๆครับ
มักที่สุดคือ92
ครับ92ครับ เลข3ตัวเหรอครับแปลฝาก FC นะครับคุณพ่อ
เลขสามตัวนี่เนาะ
ครับผม
คือว่า392ลองเบิ่ง
392
ครับ
เลข3นี่มาแต่ไสเนาะคุณพ่อ
แล้วมันมาหรือว่า มันมาเนี่ยด้วยใจหักนะ
มาโดยใจฮักโอ
มาด้วยใจหัก้
เลขมาก
เรียกมัก
ครับผมครับผม392เนาะครับเนาะ ครับอีกชุดหนึ่งบ่าวแอมเราทงแปลให้ใกล้จิกมือก็คือ
392 ครับ
915เนาะ FC
ครับครับเนี่ย
ครับ
อยู่ในเครือข่ายนี่ล่ะ
โบนี้เก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่นี้เก่า
ครับโอ้ยขอบคุณคุณพ่อตีของเฮาได้หลายครับ
ครับ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอยู่ดีมีแห้งครับ
ครับ
ครับสา
รับแล้วคือขึ้นให้ท่านเด้อขึ้นให้พวกท่านเด้อ
สา
ค่ะสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิจดตัวเลขของคุณตาของเฮาไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขใส่สมุดไว้แคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของตาตีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2566ครับ ตาตีเพิ่นชอบครับ9292ครับตัวรองนี่เป็น91ครับท่านผู้ชมเลข3ตัวนี่392 392ครับ บ่าวแอมเราทงนี่แปลให้ครับ915 915เนาะครับเนาะไก่กับเก้าไก่ตัวหนึ่งมือกับห้าครับท่านผู้ชมเป็นเลข915กระตัดเลนครับท่านผู้ชม แต่เลขของคุณตาตีนี่3ตัวเพิ่นมัก3ครับท่านผู้ชม392ครับท่านผู้ชมเลข2ตัว9192เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกุศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมมาทงนี่มีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสาม
ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ